สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้เล็กจะพามาชม ดอกแพรเซี่ยงไฮ้นะคะ ที่เล็กปลูกไว้นะคะ ออกดอกเต็มเลยค่ะ แล้วก็พาชมคุณนายตื่นสายด้วยนะคะ แต่เดี๋ยวจะให้ชมว่าเล็กมีดอกอะไรบ้าง จะให้ดูด้วยว่าเล็กมีสีอะไรบ้างนะคะ นี่คือแพรเซี่ยงไฮ้นะคะ นี่ สะสมค่ะ ไม่รู้ว่ามีคนชอบเหมือนกันไหม แต่ว่าเล็กชอบนะคะ ตัวนี้เป็นสีชมพูอ่อนๆนะคะท่านผู้ชมสีอ่อนจริงๆนะคะ แล้วก็อันนี้เข้มขึ้นมาหน่อยอันนี้คือเข้มจัดนะคะ เนาะแล้วก็ ข้างในที่ซ้อนกันนั่นนะคะ3ดอกนะเป็นสีขาว มันจะมีลักษณะคล้ายกันนะ ก็จะสะสมไปทุกสีนะคะ ทีนี้จะมาบอกเคล็ดลับด้วยว่าทำไงออกดอกเยอะนะคะ ได้เอาคุณนายตื่นสายมาไว้ตรงนี้นะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวจะให้ดูข้างบนคือมันเป็นสังกะสีแบบนี้นะคือรับแดดได้คุณนายตื่นสายชอบแดดนะคะ ที่เอามาไว้ในแคคตัส ที่เล็กเลี้ยงไว้ก็คือ จะเห็นว่ามีดอกแคคตัสขึ้นมาใช่ไหมเล็กคือจะล่อแมลงนะคะ เข้ามาเนาะให้มาดูดกินเกสรแล้วก็ผสมแคคตัสให้เราด้วยนี่ค่ะ อันนี้เป็นคุณนายตื่นสายนะคะเพิ่งจะออกดอกตูมก่อนหน้านี้ก็บานไปเยอะแล้วนะคะท่านผู้ชมไม่ได้ถ่ายไว้ให้ดูนะคะ นี่ เนี่ยค่ะ แล้ววันนี้จะมาบอกเคล็ดลับด้วยว่าทำยังไงให้ดอกเยอะขนาดนี้นะคะ ออกดอกเยอะแล้วก็ดอกใหญ่ด้วยนะคะ ดอกใหญ่นะนี่ค่ะ สวยสีสันสดใสนะคะ นี่สีสดสวยมากๆเลย เดี๋ยวไปดูวิธีทำกันจ้า ก็คือเล็กจะทำแบบนี้เลยนะคะ ง่ายๆ คือเล็กเอามารดแคคตัสด้วยนะคะ ก็ตักน้ำใส่ถังนะ และเล็กก็ใช้ตัวปุ๋ยเบิกบานนะคะ ดูใช้ไปจนฉลากออกแล้วนะคะท่านผู้ชมอันนี้คือปุ๋ยเบิกบานนะคะ เล็กจะใช้ลงไป เทกะประมาณลงไปเลย เมียว มากวนอีกละ เดี๋ยวนะคะแป๊บหนึ่ง เทใส่กะเอานะคะท่านผู้ชมประมาณนี้นะ จริงๆอ่ะมัน คือประหยัดมากนะคะใช้ นิดหน่อยก็พอแต่อันนี้คุณนายตื่นสายนะคะท่านผู้ชมก็คือมันดูแลง่ายนะแล้วเล็กก็ต้องการให้ดอกสวยๆนะคะ นี่เล็กใช้ควบคู่กับปุ๋ยคอกนะคะคุณนายตื่นสายเล็กจะใส่ปุ๋ยคอกกับปุ๋ยเบิกบานนะคะท่านผู้ชม นี่แหละ ก็คือปุ๋ยเบิกบานเนี่ยมันเป็นอาหารเสริมของพืชนะคะ เหมือนเรากินอาหารเสริมเพิ่มเติมไปจากอาหาร5หมู่นะคะ เหมือนกินพวกกลูต้าอะไรอย่างนี้เนาะ มันจะทำให้ผิวเราดี อันนี้ก็เปรียบเสมือนเหมือนกันนะคะ คือมันจะเป็นอาหารเสริมของพืชก็คือเราใส่พวกปุ๋ยคอกปุ๋ยอื่นๆ แล้วก็ใส่ตัวนี้เป็นตัวเสริมนะคะ มันบวกเข้าไปเลย ช่วยเร่งการเจริญเติบโตนะคะ แตกกิ่งเยอะมากแล้วก็ออกดอกเพียบเลยนะคะ จะเอาไปใช้กับพริกกับมะนาวนะคะ ติดดอกออกผลดีมากเลยนะคะ ปุ๋ยเบิกบานสุดยอดจริงๆ เบิกบานเหมือนกับชื่อเลยนะคะ ทีนี้เล็กจะใช้ตัวนี้ในการไปรดนะคะท่านผู้ชม นี่ค่ะ เราจะกรอกใส่แบบนี้เลยนะ นี่ค่ะ เดี๋ยวพาไปดู แล้วก็จะหยอด ลงไปแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ หยอดลงไป ตัวไหนที่ยังไม่ได้ออกดอกนะคะ อย่างตัวนี้เล็กก็รดนะ นี่ค่ะ แคคตัสดอกสวยมาก ท่านผู้ชมดูนะ รดลงไปให้นางฟ้าดูแลให้ เนี่ยค่ะ บอกเลยว่าแคคตัสปลูกมาไม่ออกดอกพอเจอปุ๋ยบอกเลยว่าแคคตัสก่อนหน้านี้ไม่ออกดอกนะคะ
บานนะคะ
นี่ดูดอกตูมเต็มเลยเล็กเคยแชร์ให้ดูแล้วนะคะ เนาะไม่ออกดอกทีนี้มารดปุ๋ยตัวนี้ออกดอกเยอะมาก สุดยอดมากๆนะคะ นี่เล็กก็จะรดแบบนี้เนาะ มาตรงนี้ดีกว่า นี่ค่ะ ตรงนี้มีแค่2กระถางเองนะคะ คือบานออกเยอะมากเนาะ คนปลูกคุณนายตื่นสายจะรู้นะคะ นี่เราก็รดลงไปเลย อันนี้กำลังจะออกดอกนะคะ เริ่มตูมนี่สวยมากเลย นี่ค่ะ กลีบดอกเหมือนกุหลาบตูมเลย นี่ค่ะ อันนี้คือย้ายเข้ามาใหม่ นี่ศัตรูตัวฉกาจเลยนะคะ ก็คือหอยตัวนี้นะคะ เอาไปทิ้งเลย มันจะกินใบของคุณนายตื่นสายเรา คือ มันจะไม่ออกดอกไม่แตกกิ่งเลย เราต้องเก็บออกนะคะ เพราะว่าเล็กไม่ใช้ยาไล่แมลงนะคะ เราต้องการให้แมลงมา เนาะ นี่ค่ะ ทางนู้นก็จะเป็นอุปกรณ์ <laughs> ในการทำแคคตัสของเล็กนะคะ แล้วก็อันนี้ให้ชมนี่ไง เพิ่งจะชำใหม่นะคะ เด็ดหน่อสดมาชำใหม่นะคะ เลี้ยงตั้งแต่เล็กๆเลยเนาะ สำหรับคนชอบแคคตัสนะคะ แล้วก็ต้นไม้อื่นๆนะ เล็กก็ใช้ปุ๋ยตัวนี้รดนะคะ เนาะ ก็สลับกัน อันนี้มันอยู่ในร่มลำไรนะคะ เดี๋ยวก็สวยนะ เนี่ยแตกใบออกเยอะมาก เนาะ นี่ อันนี้เป็นพริกนะคะ ท่านผู้ชมพริก ที่เราหว่านขยายเมล็ดไว้ แล้วก็อันนี้แคคตัสที่เล็กกราฟเองนะคะ ยังไม่ครบ7วันค่ะ ก็จะลดด้วยปุ๋ยตัวนี้ละค่ะ ท่านผู้ชมนี่เลย นี่เลยค่ะ นี่ติดฝักแล้วเนี่ยค่ะ อันนี้คือมันจะเกิดเมล็ดให้เราขยายต่อนะคะสองนี้นะคะ สองดอกนี้ อันนี้ก็คือออกดอกแล้วนะ แล้วก็อันนี้เป็น ตุ่มดอกนะคะ เห็นไหม สุดยอดมากๆเลย ก็จะผสมไว้แบบนี้นะคะ ผสมไว้แบบนี้แหละ แล้วก็เอารดนะคะ นี่คือเคล็ดลับการปลูกนะคะ ที่ใช้แล้วเห็นผลดีมากนะคะ ดอกออกเยอะมากไม่ว่าจะเป็นกุหลาบอันนี้ไม่ใช่อันนี้เล็กเอาดอกกุหลาบที่เล็กปลูกนะคะ อันนี้จนจะร่วงแล้วดอกใหญ่มากสีชมพู อันนี้เป็นกุหลาบเชียงใหม่หรือเวียงพิงนี่แหละค่ะ จะไม่ได้แต่หอมมากนะท่านผู้ชมมันจะเป็นกลีบซ้อนนะนี่ค่ะกุหลาบที่ปลูกที่บ้านนะคะ นี่เล็กเด็ดมาใส่โออิซิสไว้นะคะ สวยดีหอมนะ เพราะว่าเวลาตอนเย็นๆใช่ไหมเราก็มานั่งทำแคคตัสมันจะได้หอมๆนะคะ นี่แหละวิธีการทำให้ดอกไม้ออกดอกนะคะ ก็ลองไปทำดูนะ แล้วก็มาถ่ายให้ดูนะคะ ว่าอย่าลืมปลูกดอกไม้ไว้นะคะ ชื่นใจสดชื่นจริงๆสำหรับคนที่ชอบดอกไม้นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมไปปลูกดอกไม้สวยๆนะคะ เราจะได้อารมณ์ดีมีความสุข แค่นี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีจ้า